สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแฮปปี้มากประมวลภาพงานวิวาห์แพนเค้กพี่หมีกับธีมสีพาสเทลสุดหวานสวยสง่างามดีกรีนางแบบระดับโลกก็ต้องเธอคนนี้ครับสำหรับแพนเค้ก เขมนิจที่ได้เข้าพิธีวิวาห์ไปหมาดๆเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมากับพี่หมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเพรมานนท์ที่โรงแรมวอลดอฟแอสโทเรียแบงคอกบรรยากาศงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและน่ารักซึ่งธีมงานก็คือสีพาสเทลหวานหวานสำหรับเจ้าสาวก็เตรียมชุดไว้เกือบ10ชุดเพื่อใส่อวดโฉมในงานและล่าสุดแพนเค้กก็ได้ออกมาโพสต์ภาพบรรยากาศภายในงานพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า 10 มิถุนายน 2022 ภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งจากในงานกำลังรวบรวมเลือกรูปอย่างเต็มที่ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานของเราทั้งสองครอบครัวค่ะเป็นวันที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักอย่างมากมายและขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นอย่างเรียบร้อยสวยงามนะคะรวมถึงพี่ๆดีไซเนอร์ทุกคนพี่ๆช่างภาพพี่ๆช่างแต่งหน้าทำผมนะคะและขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่อยู่ด้วยกันในทุกๆช่วงเวลาสำคัญของแพนค่ะแฮชแท็กหากมีส่วนใดที่ดูแลไม่ทั่วถึงและผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ #panmeethesimplify #เรื่องราวดีๆของแพนหมีอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ